ใส่หอยเชอรี่กรุบๆเลยจ้ะ เพราะว่า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้แอปเปิลชาแนลกับนิคมสิพาพี่พาน้องมากิน ลาบเทาเด้อจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลกับนิคมเด้อจ้าอ่ะกินกินเลยค่ะ อ่ะสดไปเลยจ้าข้าวเหนียวก็มีเด้อจ้าพี่น้อง แก้มส้มหมูกันน้ำจ้า กินบ่เก่งดอกเด้อจ้า แต่ว่าก็สิกินสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง อ่ะเชิญจ้าสดเลยจ้า ลาบใส่ปลาทูจ้ะพี่น้องโอ้ยคืออันนี้ยากจ้ะพี่น้อง ถึงข้าวเหนียวบ่เธอ
ข้าวเหนียวอยู่พุ่น เนาะ
หึ
ข้าวเหนียวอยู่ทางข้างแอปเปิลไหมครับ
ก็เป็นเสือ แซ่บเลยจ้ะพี่น้องระวังโดนบักพริกด้วยจ้ะ ลาบหลายหลายจ้ะพี่น้อง กินมาหมดแล้ว เก็บไว้ในนิคมกินต่อ เพื่อเราหิวจ้ะ เคยกินบ่จ้ะเท่า
เคยแต่น้อยๆครับ เคยกินอยู่ครั้งเดียวนอกนั้นบ่ก็ กินเลยครับ
สะระแหน่ งามๆจ้ะ
ผมย้ายซุมหยังมักเป็นตาหน่ายครับลาบเทาผู้เฒ่าเลามัก
ผู้เฒ่ามักกินจ้ะ แอปเปิลก็บ่ค่อยเก่งปานใดจ้ะพี่น้อง บ่ได้ตัดเท่า ตัวหมูเจ้าของ ป้าคืบคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบุญบั้งไฟบ้านนิคมเด้อจ้ะ ก็ไปเบิ่งอยู่คราวหนึ่งเนาะ
ครับ
มื้ออื่นเพิ่นจุดจ้ะพี่น้อง จุดบั้งไฟ พริกเอานี่ครับ
มื้อนี้แฮ่มื้ออื่นจุดครับ มื้ออื่นก็หนองสะพัง ครับ
บ้านแอปเปิลจ้ะ
หนองสะพังดอนปอมันครับ
มื้ออื่นก็สิมีหมอลำนำจ้ะพี่น้อง
มีอยู่บ่ครับ นอกจากมื้อจุด
มื้อจุดแล้วมั้ง มื้ออื่นหมอลำบ้านตาลเด้อ ใส่หอยเชอรี่กรุบๆ เลยจ้ะ เพราะว่าล้างผักแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เอายางมัดไว้ แต่ว่าล้างแล้วจ้ะ กับบรรยากาศยามแลงคือเก่าจ้ะ พุ้นน่ะบ้านอันนั้นยังแห่อยู่นะ
มาข้างนอกครับ ท่านจ้างรถดนตรีสดที่ไหนบุครับ ครับ
มะระหน่วยใหญ่เนาะจ้ะ กรอบ ขมเป็นจะได้ หวานเป็นลม ขมเป็นยา ลาบหลายคักจ้ะพี่น้อง ซื้อมาสามถุง 50 จ้ะ มาใส่เครื่องแฮงได้หลาย ใส่ปลาทู ใส่อันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ทำยังไงไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
อันนี้ส้มหมูครับ ตักบ่ขึ้นครับพี่น้อง
สองมือ อือฮึ อ๋อ ให้มันบอก
ข้างในบ่อยู่ครับ
เป็นยาระบายนะจ๊ะ เขา เพิ่นมาเป็นหยังกับ ยาระบายอะไรนะ เผ็ดเนาะ
ครับ
พอแอปเปิลซอยอัน พริกอัน
ซอยลูกโดดใหญ่เกินครับ
ใส่เสื้อ อืม คือจะไปลอง แซ่บจ้ะพี่น้อง
ครับ กินส้มกันครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับส้ม
กินมาจ้า ไก่กันเลยจ้ะพี่น้อง
ไก่ก็เริ่มขึ้นควันแล้วครับ
เริ่มค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นหวัดบ่ทันเซาจ้ะพี่น้อง ในความก็ไอ
เป็นหวัดหลาย
ขอน้ำนะจ๊ะ แอปเปิ้ลอิ่มแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง กินซ้ำอิ่มแล้วจ้ะ แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ มันเป็นปีแล้วเนาะ
ครับ
แอปเปิ้ลบ่ได้เป็นปีแล้วเด้อจ้ะ แอปเปิ้ลบ่ได้กินเทา
น้ำกิน
แอปเปิ้ลก็สิใส่แม่น อุ้ย เผ็ดลูกโดด โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมมาม กินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลกับแม่คมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุผู้สุคนแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดี